สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม A Keeper Studio นะครับ วันนี้ มาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด 1.16.2 กันต่อนะครับ และนี่ก็คือสะพานนะครับปัก จะมืดอีกแล้ว โอ้ไปนอนกัน นี่ก็ผมได้เก็บสาหร่ายมานะครับ ผมจะ ย่างไว้นะครับ วันนี้เราจะลงเหมืองกันดูในตัวสิ เราจะลงเหมืองกันนะครับ เดี๋ยวผมขอนอนก่อน ก็ตอนนี้ไม่ค่อยแหลกแล้วนะครับ ก็ คุณไม่เอ่ย อันนี้ skin ใคร ถ้าถอดก่อนนี่ทุกคนน่าจะคุ้น ใช่ไหม ผมแค่เอา skin มาใส่เฉยๆนะ ไม่ได้เอามาทำอะไรอย่างอื่นเลยนะแค่เอามาใส่อาชีพเล่นเฉยๆนะ นี่ โห สาหร่าย เยี่ยมมาก เดี๋ยวเราไปลงเหมืองกันนะครับ ผมขอเก็บสาหร่ายก่อน โอเคอันนี้เผาหมดแล้ว อันนี้ก็จะหมดแล้วเหมือนกัน นี่หมดแล้ว โอเค เราได้สาหร่ายมาแล้วนะครับ ชุดกว่าๆเลย เราไปลงเหมืองกันนะครับ นี่ก็คือสะพานนะครับผม สร้างให้มันดูดีนะครับ ตะกี้แหลกนิดนึงครับ เดี๋ยวเราหาเหมืองลงกันดีกว่า มีวัวมีไก่ เหมืองครั้งก่อนที่เรามา มีเหล็กด้วย ข้างในนั้นมีอะไรหรือเปล่า โอ้ข้างในก็มีเหล็กครับ ไม่มีตัวอะไรใช่ไหม ผมก็เสี่ยวนะ ไม่น่าจะมีตัวอะไรนะครับ ไม่มีตัวอะไรจริงด้วย งั้นเราก็ขุดเหล็กกลับสบายเลยครับ ผมอยากเจอเหมืองแบบเหมืองใหญ่ๆเลยนะครับ จะได้เจอเพชรเร็วๆหน่อยนะครับ นี่ไม่รู้ว่าลงเหมืองหรือเปล่านะ แต่ผมอาจจะแค่หาทรัพยากร หาเยอะนั่นเนี่ย เดี๋ยวผมตัดไม้ไปคราฟท็อตดีกว่า งั้นเดี๋ยวเราขุด ถ่านกลับบ้านกัน โอ้โห ถ่านเยอะมาก ผมจะขุด ถ่านกลับไป มีเสียงซอมบี้ เดี๋ยวเราไปทำท็อตกัน โอ้ตรงนั้นมีถ่าน เราได้ท็อตมาเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยว ผมจะกลับไปที่บ้านก่อนนะครับ อ๋อเรามี10เลเวลนะ เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะเล่นนอกรอบด้วยนะครับ คือมันจะได้แบบ เจอเพชรไวๆนะครับ จะได้ไม่ต้องมาลงเหมืองอะไรอย่างนี้ หลายครั้งนะครับ โอ้อ้อยมันโตเยอะมาก โอ้ข้างหน้าเราน่าจะเก็บยาวเลยนะครับ นี่น้ำผึ้ง เลเวล5แล้ว เดี๋ยวเรามาเก็บกัน ตอนนี้อาหารของเราน่าจะเป็นสาหร่าย เดี๋ยวผมขอเหล็กก่อน โอ้ผึ้งมันอยู่แค่นี้เอง ถ้าผมเก็บมันน่าจะโกรธนะครับ ให้อาหารวัวต่อ คอกวัวมันน่าจะใหญ่เกินไปแล้วนะครับ ผมฆ่าสักตัวแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเอาใบไม้ไปนะครับ จะเอาไปตกแต่งบ้านนะครับ อาจจะไม่ได้ลงเหมืองนะครับ เดี๋ยวไป part หน้าแล้วกัน ขวานผมก็ craft ขวานใหม่แล้วนะครับ เหล็กก็มี7ก้อนนะครับ เก็บใบไม้ ผึ้งยังอยู่ไหม ผึ้งน่าจะอยู่ในรังเนาะ มาเก็บน้ำผึ้ง เรามีถ่านค่อนข้างน้อยนะครับงั้นเราก็จะ ทำชาโคนะครับ เผาเนื้อวัวก่อน นอนนะคะคลิปนี้ไม่น่าจะได้ทำอะไรมากเนาะ ขับเรือหน่อยแล้วกัน มันจะมีอะไรบ้างนะครับแถวนี้ นะครับมันมีเกาะอยู่ข้างๆเกาะของเรานะครับ เกาะข้างๆนี่ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรนะครับ นี่ก็คือเกาะนะครับที่เราอาศัยอยู่ เดี๋ยวเราทำท่าเรือด้วยดีไหมครั้งหน้า เฮ้ย ผมเผลอปะในน้ำเหรอ จริงด้วย ชู ซูการ์เคนเราเยอะมาก ดูสิ เยอะมากครับ เราจะเอามาทำน้ำตาลหมดเลยนะคะ งั้นก็สำหรับ part นี้ผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ไม่ได้ลงเหมือง แล้วก็อาจจะ แค่ ค้นหาทรัพยากรอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็สำหรับ part นี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ